โอเคค่ะ แก้วมาปล่อยปลานะคะ นี่ซื้อปลาดุกมาเป็นปลาตัวใหญ่ แล้วก็ปลาหมอมาเหมามาหมดเลยนะคะ ก็ทั้งหมด ปลาดุก8ตัวมัน200กว่าบาทนะคะ แล้วก็ปลาหมอตัวละ10บาท ซื้อประจำเขาเลยลดให้แล้วก็เหมาหมด ตกตัวละ10บาท เหมามา20ตัว เบ็ดเสร็จมัน430กว่าบาทนะคะ นี่ มาปล่อยให้ดูอ่ะให้ดูซะ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากัน ก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคเฮงเฮงเฮงปล่อยไปแล้วอย่ากลับมาโดนกลับมาอีกนะ นี่นะคะ แล้วก็ปลาดุก8ตัวใหญ่ นี่นะคะ8ตัว มาปล่อยกัน ว้ายหล่น ก็ปล่อยปลาไปแล้วเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะว่าใครที่ดูคลิปหมอแก้วไปแล้ววันที่16เนี่ย ให้เสี่ยงโชคด้วยเลข9เนาะ แต่ยังไงช่วงนี้ดาวราหูมันย้ายก็ติดเลขราหูไปด้วยก็คือ8นะคะ ลองติดกันดูแล้วกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ